โดนแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ มีไซส์อยู่นะครับตอนนี้ โอ้ ดันน้ำมากลัวหลุดนะครับแบบนี้โอ้ นะครับนี่ เจนวันนะครับเต็มคอแบบนี้เลยนะครับ ไซส์ก็ พอได้เดี๋ยวลองตีแบบนี้ดูก่อนนะครับ โอ้ อยู่ไหมเนี่ยโอ้อยู่นะครับ นี่ ดูนะครับพอได้เนาะปลาเก็บปลา ครับผมวันนี้หลังเลิกงานนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานของเจ้าตัวเขียวเจนวันนะครับ เจนวันนะครับเจนวันตัวเขียวนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับนักล่าปลาคลองครับผม ทางไม้ไว้ให้ด้วยนะครับ ทางไม้แบบนี้ก็สวยสิครับผม ดูนะครับน้ำขุ่นๆมีรอยปลานะครับ แสดงว่ายังมีปลาอยู่นะเดี๋ยวลองตีแบบนี้ดูก่อนนะครับ โอ้ อยู่ไหมเนี่ยโอ้อยู่นะครับ ไม้เดียวโดนเลยนะครับ อยู่นะครับไซส์ กัดแน่นๆเลยนะครับนี่ ดูนะครับพอได้เนาะปลาเก็บปลา ครับผมเดี๋ยวมาดูแบบนี้นะครับ โอ้เอาอีกแล้ว มันลื่นเกิน โอ้โห โอ้โถโถ ตีไม่ถึงนะครับ เหมือนจะมีตัวขยับนะครับ ครับตีพอประมาณแล้วก็ย้ายนะครับ ลองดูนะครับแบบนี้น่าจะเจอไซโลเนาะ ไซโลต้องมานะครับ ปลาโดนะครับ โอ้ ปลาโดลอยหัวอย่างใหญ่นะเมื่อกี้ ไม้สองไม้นะครับ อีกแล้ว <laughs> วัดกระเด็นไม่ค่อยอยู่เลยนะครับตัวเล็ก น้ำมันตื้นนะครับนี่ ดู มาแต่กบนะครับปลาไม่มาเลย ตัวที่3แล้วนะครับตัวนี้ ครับเดี๋ยวตามกันต่อนะครับ โดนแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ มีไซส์อยู่นะครับตอนนี้ โอ้ ดันน้ำมากลัวหลุดนะครับแบบนี้โอ้ เอายกนะครับ โอ้รอดไปแล้วนะครับแต้มที่2ของเรานะครับผม ป่ะเดี๋ยวขึ้นไปเก็บปลาด้านบนครับ ดูนะครับนี่ เจนวันนะครับเต็มคอแบบนี้เลยนะครับ ไซส์ก็ พอได้อยู่นะครับปะ ปลาตัวเล็กนะครับ สาสับเบาแล้วก็ยังไม่อยู่นะครับ ลองดูตัวใหญ่นะ ไม่โดนครับ กัดแล้วก็ชากชอบไข่นะครับ ลองข้างหน้าดูนะครับนี่ น้ำไม่ได้ลึกมากนะครับ ตีขึ้นฝั่งแบบนี้นะค่อยๆลากลงแบบเนียนๆนะครับ ถ้าไม่กินนี่คือสันนิษฐานเลยนะครับว่าไม่มีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองลงไปเล่นด้านล่างนะครับ ขอแบบนี้นะครับลองตีดู นี่นะครับตัวเล็ก ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะครับ โอ้ หลุดเฉยนะครับรีบยกเกิน ข้ามเรือมาดู เอาใหม่นะไม่เป็นไรเนาะ หลุดจนเป็นเรื่องปกติแล้วนะบางทีครับผมวันนี้หลังเลิกงานนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานของเจ้าตัวเขียวเจนวันนะครับ1 ชั่วโมงนิดๆนะครับว่าจะได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับผม ไป มาดูปลากันนะครับ นี่นะครับ4 ตัวนะครับวันนี้ เจนวันนะครับเจนวันตัวเขียวนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับนักล่าปลาคลองครับผม